จากที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับจับกุมนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์นะครับ เนื่องจากกระทำผิดตามพรบจราจร และตรวจยึดรถจักรยานยนต์มาตรวจสอบนั้น กระผมพันตำรวจโทนครินทร์ศรีอัครวิเนศสารวัตรจราจรสภ.เมืองกาฬสินธุ์นะครับ ในฐานะหัวหน้างานจราจร ขออนุญาตชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ ศูนย์แปดสี่ห้า นะครับ ขณะที่เจ้าที่ตำรวจได้ออกปฏิบัติหน้าที่บริเวณสามแยกเทคนิค พบผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ นะครับ ไม่สวมหมวกนิรภัย และไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน จึงได้เรียกตรวจสอบ ผลการตรวจสอบไม่สามารถแสดงเอกสารหลักฐานว่าจักรยานยนต์คันดังกล่าวเป็นของผู้ใด จึงได้ตรวจยึดรถมาที่สภ.เมืองกาฬสินธุ์เพื่อตรวจสอบ ก่อนทำการตรวจยึดเจ้าหน้าที่ได้ทำการบันทึกการยินยอมให้ตรวจยึดรถต้องสงสัยด้วยความสมัครใจนะครับ ตามตามเอกสารนี้นะครับ โดยผู้ขับขี่นะครับได้ยินยอมและลงลายมือชื่อไว้ และเจ้าหน้าที่ก็ได้สอบถามน้องนักศึกษานะครับว่า จะเดินทางไปวิทยาลัยยังไงนะครับ น้องก็บอกว่าเดี๋ยวเพื่อนมารับนะครับ หลังจากนั้นจึงได้ออกใบสั่งนะครับ เจ้าพนักงานจราจรนะครับ ก็มีก็คือมีสามข้อหานะครับ ก็คือไม่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ และไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับ หลังจากนั้นก็ได้นำรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนะครับนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อตรวจสอบ หลังจากนั้นเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ น้องนักศึกษาก็ได้นำหลักฐานมาแสดงนะครับ พร้อมอได้นำเงินมาเสียค่าปรับนะครับ พนักงานสอบสวนได้เปรียบเทียบปรับนะครับสามข้อหานะครับรวมสามร้อยบาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จึงได้ส่งมอบรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวคืน จากการกวดขันวินัยจราจรของเจ้าที่ในครั้งนี้นะครับ ได้ดำเนินการตามกฎหมายทุกประการครับ